ดมนต์ปลอมจังเลขศูนย์นะอัศจรรย์แต่เขาปุน บ้านเฮาเหตุได้เลียมือคนพัดถือว่าของเจ๊กเอิญขนมจีนจอยนะอัศจรรย์ดีคำปอยหาจินตาบหาจินไตอันคุณปอยได้แสบนี้กินแต่แนวดีๆหากินขี่สั่งบ่ปอยให้มันมอยแน่กะไค นอ นะอัศจรรย์คำกล่าวไว้ของพวกหมู่มวลมนุษย์นายพากันสมมุติขี้อ่อนงัวว่าเป็นเพียนะจนได้เลียมือจำมันจำกินลิ้นอร่อยโพดแท้ดอกแสก้อยคันได้จำขี้อ่อนงัว นะอัศจรรย์ชีวิตมัว นะของมอนไตเท้าใหญ่ เข้าไปเน่าในฝักหลดเปลี่ยนเป็นดักแด นะน้อยกะเว มาเป็นบีอันนี้มาเป็นมอนไต จากไปเป็นแม่ไผ่ ดักแด่บีและมอนสะอ่อนโอเจ้าเปลี่ยนบนนะบักงิ้วแขวนอยู่ตน เป็นบักนูลบัดเปียวลุงยัดใส่ทองแล้วเป็นหมอนเป็นเสื้อนอนกับปานนั้น นะอัศจรรย์ดีนอมา